สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าอ้วนจะมาเผยสูตรเด็ดเคล็ดลับในการนึ่งข้าวเหนียวให้นุ่มทั้งวันนะคะ ก่อนที่จะไปชมเป็นกำลังใจให้ป้าอ้วนด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งไว้ด้วยค่ะ ไปดูได้เลยนะจ๊ะ ขั้นตอนแรกก็นำข้าวเหนียวมาแช่นะคะเพื่อนๆ ทั้งหมด หก ชั่วโมงค่ะ แต่ถ้าเป็นข้าวใหม่เราก็แช่แค่ สี่ ชั่วโมงก็พอนะคะเพื่อนๆนะ การแช่ข้าวเหนียวนะคะ ต้องทำการล้างข้าวเหนียวด้วยนะคะ ล้างทั้งหมด สอง น้ำนะคะ หรือจะล้าง สาม น้ำก็ไม่ว่ากันนะคะเพื่อนๆ ขยี้เบาๆนะคะ เพราะว่าเม็ดของเขา จะหักนั่นเองค่ะ โดยเฉพาะข้าวใหม่ๆเนี่ย เม็ดหักง่ายนะคะ เมื่อล้างเสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆเราก็จะแช่ไว้ทั้งหมด หก ชั่วโมงค่ะ เมื่อครบ หก ชั่วโมงแล้วนะคะ ป้าอ้วนก็ จะนำ ข้าวเหนียวที่แช่ไว้ใส่เข้าไปในหวดเลยนะคะ แล้วนำน้ำใส่กระมังล้างกลั้วๆนะคะ แล้วก็ ทำการนำน้ำมาราดข้าวนะคะ ในหวดของเรานั่นเองนะคะ ราดเยอะๆเลยนะคะเพื่อนๆ เพื่อที่จะไล่กลิ่นของข้าวเหนียวแช่เนี่ยออกไปเลยนะคะ เพราะเขาจะเหม็นออก บูดๆนะคะ ยิ่งนานเท่าไหร่ก็จะทำให้มีกลิ่นบูดเท่านั้นนะคะ ราดเยอะๆเลยค่ะ จนรู้สึกว่า น้ำที่ไหลออกมาจากข้าวเนี่ยใสเลยนะคะ พอล้างเสร็จนะคะ เพื่อนๆก็จะนำหวดข้าวเหนียวของเราเนี่ยไปวางใส่ในหม้อนึ่งที่เดือดแล้วนะคะ วางลงไปเลยค่ะ รู้สึกว่าหม้อของเราจะเล็กไปนิดนึงนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไร ปิดฝาให้สนิทนะคะเพื่อนๆ แล้วก็นึ่งไว้สักระยะนะคะ มาเปิดเช็คดูนะคะ ถ้าข้าวเหนียวสุกก็ถือว่าใช้ได้นะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วอันนี้เป็นช็อตเด็ดเลยนะคะเพื่อนๆ เอาน้ำสะอาดนะคะมา ราดลงไปในข้าวเล็กน้อยนะคะ แล้วก็คนๆคุยๆอย่างนี้นะคะ ราดชุ่มๆนะคะ แต่ไม่แฉะนะคะ แต่ถ้าเป็นข้าวใหม่ก็จะราดเพียงเล็กน้อยนะคะ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนที่ทำครั้งแรกก็ค่อยๆทำนะคะ คือนึ่งข้าวทีละน้อยนะคะ เพื่อที่จะทดสอบดูข้าวก่อนนะคะ เพราะว่าข้าวเหนียวแต่ละชนิดเนี่ย ความนุ่มความแข็งก็แตกต่างกันออกไปนะคะ ถ้านุ่มมาหน่อยแล้วก็พรมน้ำน้อยนะคะ ส่วนข้าวเหนียวถ้าออกแข็งก็พรมน้ำเยอะนะคะ ก็ทดลองทีละหน่อยอย่างที่ป้าอ้วนบอกนะคะ พอพรมเสร็จนะคะ ก็จะทำการปิดฝาหวดเลยนะคะ แล้วอีกหนึ่งเคล็ดลับนะคะ ใส่เตยหอมลงไปในหม้อนึ่งข้าวนะคะ ป้าอ้วนเลือกที่จะใส่ตอนที่พรมข้าวแล้วนะคะ เพราะว่ากลิ่นหอมของใบเตยเนี่ยจะเข้าไปอยู่ในข้าวนะคะ นึ่งไปสิบห้านาทีข้าวของเราก็ได้ที่แล้วค่ะ หอมมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ ก็จะใช้ทัพพีคุ้ยๆสักเล็กน้อยนะคะ ใครมีที่คุ้ยในอุปกรณ์ก็สามารถทำได้นะคะ แต่ป้าอ้วนก็จะคุ้ยๆอย่างนี้ใส่ในกระติบเลยนะคะ หรือใครจะนำไปขายก็สามารถเย็บเป็นผ้าใส่ในกระติกได้นะคะ เป็นถุงนะคะ แล้วก็เอาข้าวใส่เข้าไปในถุงผ้าแล้วปิดฝากระติกก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะคะ หอมมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ ได้แล้วจ้า ทั้งหอมและก็ข้าวของเรานุ่มมากๆเลยนะคะ ทานเข้าไปแล้วละมุนลิ้นเลยนะคะ ใครกินใครทานก็ติดอกติดใจกันเป็นแถวๆนะคะ และที่สำคัญนะคะ นุ่มตลอดทั้งวันเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยนะคะ สามารถคอมเมนต์มาสอบถามป้าอ้วนได้ด้านล่างเลยนะจ๊ะ หรือใครมีข้อเสนอแนะ มีไอเดียดีๆที่จะมานำเสนอป้าอ้วน ป้าอ้วนยินดีรับฟังนะคะ และขอบพระคุณล่วงหน้าเลยนะจ๊ะ ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ เป็นกำลังใจให้ป้าอ้วนด้วยนะคะ ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆ คลิปเด็ดๆ สาระดีๆ ที่นำมาฝากเป็นประจำนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของการเกษตรและสูตรทำอาหารขายนั่นเองค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ